กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP 487 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สวยๆนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ พระบ้านๆนะครับ นี่ครับ สวยๆสภาพเดิมๆฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะครับ เนื้อในมีเม็ดมวลสารนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ พี่ๆดูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดไว้900 บาทนะครับ เอาไป900 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ พิมพ์ครึ่งซีกนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ เป็นพระพุทธชินราชวัดสุทัศน์พิมพ์ครึ่งซีกนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พิธีดีมากเลยนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ สวยงามนะครับ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ครึ่งซีกนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ พระหล่อโบราณสวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆนะครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระปางลีลานะครับ ปางลีลาเนื้อชินนะครับ เป็นปางลีลาเนื้อชินนะครับ สวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ปางลีลาเนื้อชินนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นปางลีลาเนื้อชินนะครับ หลังลายผ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลังลายผ้าแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ พระบ้านๆเลยครับ องค์นี้นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ ขอ800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ ข้างปั๊มกระบอกนะครับหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆเก่าๆเลยนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ นะครับเป็นข้างปั๊มกระบอกนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เอาไป800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะครับ เนื้อสวยเก่านะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับองค์นี้เอาไป800 บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ พระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ <coughs> เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ สวยงามเก่ามากเลยนะครับองค์นี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระ กิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับปี 2508 นะครับ นี่ครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ อุดกิ่งดังกังวานนะครับเอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมาเสือหลวงพ่อวงนะครับเป็นเสือปั๊มเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อวงนะครับ รุ่น6นะครับรุ่น6นะครับนี่ครับ หลวงพ่อวงเป็นรุ่นเสือปั๊มนะครับ นี่ครับ เสือปั๊มหลวงพ่อวงรุ่น6นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เอาไป700 บาทครับ700 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นพระ วัดเขาเรียกว่า วัดสามปื้มใช่ไหมพี่ ลืมชื่ออ๋อนี่ เป็นพระท่านเจ้ามาครับพี่นะเป็นท่านเจ้ามานะครับ นี่ครับเป็นพระ ชัยท่านเจ้ามาครับพี่นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับเป็นพระชัยท่านเจ้ามาครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับบ้านๆเลยครับ นี่ครับเอาไป700 บาทครับ700 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ ความเก่าเหรียญคลาสสิกนะครับเหรียญเก่าโบราณนะครับข้างเลื่อยนะครับ ปีพศ ไม่ทราบพศนะครับพี่นะ นี่ครับด้านหลังเขียนว่าวัดไลนะครับพี่นะสวยมากครับพี่เหรียญนี้ครับ สวยมากครับพี่นะครับนี่เป็นพระพุทธชินราชครับสวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้เอาไป800 บาทครับ800 บาท เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญสวยเลยนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เอาไป700 บาทครับ700 บาท เหรียญต่อมานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ปิดตาตะกั่วเก่าครับพี่ นี่ครับ นี่ครับสวยๆครับพี่นะปิดตาตะกั่วเก่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ นี่ขึ้นคาบไข่เลยครับพี่นะขึ้นคาบประหลอดคาบไข่เลยพี่ แล้วดูเนื้อ นะครับดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนื้อชินตะกั่วเนี่ยดำปิ๊บเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะนี่ครับ เป็นพระเก่าโบราณเลยนะพี่นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เอาไป800 บาทครับ800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับเหรียญหลวงปู่ศรี นี่ครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ เหรียญนี้ออกปี19นะครับปี19นะครับเหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้เอาไป700 บาทครับ700 บาท เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับ เป็นเหรียญเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญข้างปั๊มกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ปี2481นะครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ ครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาท หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับหลวงพ่อท่านคล้ายเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกันนะครับ เป็นรุ่น2นะครับปี2471นะครับ ปี2471นะครับ เหรียญหลวงพ่อกันสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับรุ่น2ครับปี2471ครับเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกนะครับกระไหล่ทองนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับคมชัดเลยนะครับหลวงพ่อกันนะครับ ปี2469นะครับรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังเป็นบล็อกขอเบ็ดนะครับเห็นไหมครับ ขอเบ็ดตรงนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากระไหล่เนี่ยปกปิดนะครับปกปิดอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ถ้าเส้นคมๆนี่ยังขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่เห็นไหม หลวงพ่อกันนะครับองค์นี้ครับเอาไป800 บาทครับ800 บาทหลวงพ่อกันนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยมากครับองค์นี้ครับเดิมๆเลยครับ เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อว่านเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะดูนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะเก่าๆบ้านๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้นะครับวัดพระโคะนะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกพิธีไหว้ครูนะครับ ปี13นะครับ เป็นเหรียญหน้าพ่อแก่นะครับสวยมากนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับพี่ๆนี่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นตะโพนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี13นะครับรุ่นแรกปี13นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหน้าแก่ปี13นะครับ สวยมากนะครับนี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้เอาไป800 บาทครับ800 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับพี่ เนี่ยครับพิมพ์ครึ่งซีกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ครึ่งซีกนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านหลังมีรอยตะไบแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์ครึ่งซีกนะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นพระสิบทัศนะครับพระสิบทัศ หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับ เป็นพระสิบทัศนะครับ สวยงามมากเลยครับพี่นะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี12นะครับ พระสิบทัศนะครับองค์นี้เอาไป700 บาทครับ700 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญเก่าสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับวัดสัตหีบนะครับรุ่นแรกนะครับ สวยมากครับพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ ปี2473ครับพี่นะครับ ครับ สวยมากครับพี่นะครับเหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยริ้วจีวรคมชัดเลยครับพี่นะดูครับ เหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทครับ 1,000 บาท องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับปางลีลาหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ สวยมากนะครับพี่นะเข้มขังนะครับเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงยานะครับองค์นี้นะครับ เอาไป800 บาทครับ800 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกนะครับปี04นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับมีรอยอักขระรอยจานนะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับองค์นี้ครับนี่ครับยันชัดเลยนะครับ นี่ครับยันชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ครับ เหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับสวยมากครับพี่เหรียญนี้นะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้เอาไป 1,200 บาทนะครับมีรอยจานนะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่เผือกนะครับเป็นซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่เผือกนะครับหน้าตาติดชัดเลยครับพี่นะ หน้าตาติดชัดเลยครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเป็นพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับเถาวัลย์นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับ ด้านหลังเป็นรอยยันปั๊มนะครับยันปั๊มกดลึกๆเลยนะครับ นี่หลังยันจมนะครับกดลึกมากนะครับดูครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่ครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูสาสนิมทองเหลืองขึ้นเลยนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่บุญรุ่นแรกนะครับ ดูเนื้อครับเนื้อเก่ามากเลยครับ นี่ครับเอาไป800 บาทครับ800 บาท ต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้นะครับ สวยมากนะครับพี่นะเหรียญนี้ถือว่าสวยมากเลยพี่นะปี17นะครับ ปี17นะครับดูผิวนะครับโอ้โหเหลียวผิวยังสวยเลยพี่นะ นี่ครับผิวยังสวยเลยครับพี่นะปี17นะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ นะครับดูครับนี่ครับ เหรียญสวยมากครับเหรียญนี้ครับสวยมากเลยครับ นี่ครับ เหรียญนี้เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไป่รุ่นแรกนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงรุ่นแรกนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ ด้านข้างเป็นบล็อกแบบเบ้าประกบนะครับ เนี่ยครับ เป็นบล็อกแบบเบ้าประกบนะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับองค์นี้เอาไป 1,700 บาทครับ 1,700 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์นี้ครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่นะครับนี่เป็นพระปิดตาท้ายย่านนะครับองค์นี้ครับนี่ครับ เป็นพิมพ์ชีโบเล็กนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ชีโบเล็กนะครับเนื้อเงินพวงนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผสมเงินนะครับเขาเรียกว่า เงินพวงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูครับเป็นพิมพ์ชีโบเล็กนะครับ นี่ครับปิดตาท้ายย่านนะครับองค์นี้ครับปิดตาท้ายย่านนะครับ สวยงามเดิมๆเลยครับเอาไป800 บาทครับ800 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับปี15นะครับ นี่ครับปี15นะครับเหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับสวยมากเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลังหนุมานหลวง พ่อกวยนะครับนี่ครับเหรียญหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่เหรียญนี้นะครับสวยงามมากเลยครับพี่ นี่ครับเหรียญเก่าๆเหรียญสวยงามมากเลยนะตรงนี้นะดูครับ ผิวเป็นประหลอดขึ้นเลยนะพี่นะผิว ประหลอดกระจกขึ้นเลยนะครับเนี่ยปี21ผิวเนี่ยเป็น เหลือบๆขาวๆเงาๆขึ้นเลยนะพี่นะสวยมากครับพี่ นะครับสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับสวยมากครับพี่เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับพี่นะมีเส้นแตกใบหูคมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรกอะ800 บาทนะครับ800 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรางคู่นะครับนี่เห็นไหม นี่มีเส้นรางคู่อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงรางคู่นะครับตรงนี้นะครับปี03นะครับ บล็อกรางคู่นะครับบล็อกรางคู่นะฮะเห็นไหมคมๆเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคมๆเลยพี่นะ บล็อกรางคู่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นะผิวเดิมๆนะครับพี่นะผิวเดิมๆแบบนี้เอาไป800 บาทนะพี่นะ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรุ่นแรกนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคงรุ่นแรกนะครับ สวยมากครับพี่นะครับสวยมากครับพี่ ข้างปั๊มกระบอกครับพี่ดูครับ นี่ครับดูครับเหรียญสวยมากนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับพี่เอาไป800 บาทครับหลวงพ่อคงนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับดูเห็นไหมครับ มีเส้นรางคู่ด้วยนะครับเห็นไหมครับ มีเส้นรางคู่มีเส้นเสี้ยนขนแมวนะครับอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับเหรียญนี้มีรอยจานเก่าเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็มีรอยจานนะครับ เหรียญสวยมากครับหลวงพ่อคูณนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณปี12รุ่นแรกนะครับวัดบ้านไร่นะครับเอา800 บาทนะครับพี่นะใครชอบจัดได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับโอ้ดูนะครับมีกล้ามเลยนะครับดูนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดมีกล้ามแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ หลังหลวงปู่ทิมนะครับหลังหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ สวยๆเก่าๆเหรียญทรงน้ำเต้านะครับพี่นะเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวด ปี06วัดไซนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อวัดไซหลวงปู่ทวดนะครับ ปี06นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับดูนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่นะหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับ องค์นี้ครับเอาไป800 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ID Line 0967240203นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ